ไอ้เฮียเอาจริงเอานะกูทำไปทำไมวะมาทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เกี่ยวกับเฮียอะไรเพราะผมเล่นไปนิดเดียวแต่ว่า พอผมเจอกาชานี้แล้ว แม่งเอ้ยกูติดเหลืองแน่ๆ ผมก็เลยต้องเติมกับเกมที่ไอ้เฮียเอาจริงนะแม่งดูจะไปไม่รอดด้วยแต่กูก็เติมไปแล้วกูทำไปทำไมก็ไม่รู้ ช่วยกูด้วยโอเคผมมีทั้งหมด60โลนะเพิ่งเติมแพ็คเมื่อกี้ไป ซึ่ง60โล rate เกมนี้ เฮียใช้ได้ฮะ อยู่ที่ 1% นะการันตี5ดาว อยู่ที่140ไอ้เฮียกูมีแค่60กูบอกเลยกูไม่ได้แน่วันนี้ มา เพื่อการที่เราอยากได้เพื่อภาพ 2D เฮียชีวิตกูแม่งเศร้าอะ โอเคมา10โล ไม่เห็นมีแววเลยฮะ แม่งเลย หลายร้อยบาทหายไปกับตา What the fuck เฮียอะไรนะ ทองไม่ออกกันแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน นี่กูจะเสีย 3,000 ไปทำไมเนี่ยแล้วตู้ไม่อยู่2วันกูฟาร์มไม่ได้แล้วด้วย ออก please ไม่ออกโอ้ my god เกมนี้มีหลอกเหรอมีหลอกทองไหม ดูทรงแล้วไม่น่ามี โอ้ยไม่มีจริง โอ้ยทองไม่ออกเลยโอเคมันไม่ใช่ละ กู skip ด้วย โอ้ wish come true ขอบคุณครับ ทอง นี่ไม่ออกสักที เฮีย10ตัวสุดท้าย 1% ออกกูที 1% 1% 1% believe believe ไอ้เชี่ยไม่ทองโอ้ เอาจริงกูทำไปทำไม มาไอ้สัตว์ กูเกลือเกมอื่นกูจะไม่เกลือเกมนี้เอาจริงก็เกลือไปแล้วแหละเกลือหนักด้วย แต่ไม่ได้มันจะหมดแล้วกูจะไม่ยอมแพ้ หน้าไอวินอะแล้วคือกูหลุดเรทไปแล้วรอบหนึ่งแม่งเหลือวันเดียว rate เกมเฮียนี่ก็เฮียพอๆกันไอ้เฮียมึงดู
การันตีอะ มันคือการันตีมันมีการันตีปะ
ไม่มี
โอ้โห
โอเค please ขอร้อง ขอร้อง ไม่อยากเจ็บอีกแล้ว แค่นี้มันเยอะเกินพอแล้วคือแบบแม่งเหมือนแบบสิ่งที่กูทำกับฟีบี้แม่งแบบเอามาลงกับเกมอื่นนะที่แบบไอสัตว์ดวงดีกับเกมที่นี่ใช่ไหมได้ มา ขอร้องให้มันจบ โอ้ my god <laughs> เร็วซะด้วย <laughs> เร็ว เร็วจัดเลย ไอ้เหี้ย ขอร้อง
โอ้โห
เหี้ยหรือกูไม่ควรเปิดวันนี้แล้ววะไอ้เหี้ยแต่มันเหลือวันเดียวแล้วไม่ได้ดิไอ้เหี้ยเกมเหี้ยน่ะ Oh my god what the fuck เดี๋ยวนะเรทมีจริงมั้ยน่ะ โอ้ยใช่
<chuckles> โอ้ย
โอ้ยใช่ใช่ใช่
เนี่ย
นะ ขอร้องขอร้องอย่าหลุด โอ้ยตกใจ
โอ้
เชี่ยตกใจ ไอ้เชี่ยถ้า5ดาวหลุดคือ
เดี๋ยว กูคลั่ง <chuckles>
แม่งไม่มีการันตีด้วย please ขอร้อง yes
อ้า
โอ้ my god ขอบคุณมาก holy shit ขอบคุณมาก โอ้ยเหี้ยเงินโอเคเงินกูไม่เสียเปล่าแล้ว สรุปกูมานั่งดูไอ้เหี้ยแม่งมีการันตี บวกกับว่ากูดีใจทำไมก่อน ไอสัตว์เกมกาก